ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวและทุบหม้อข้าวตีแหกฝ่าวงล้อมลุยเข้ามาฆ่าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส
ขอเชิญชมมวยศึกการกุศลวัดทุ่งตะแก้วในคืนวันที่ 7 กรกฎาคม 2560 ณ สนามมวยชั่วคราววัดทุ่งตะแก้วตำบลนาหูกวางอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เริ่มการแข่งขัน 20 นาฬิกาเป็นต้นไป พบกับมวยเด็ดเผ็ดมัน 19 คู่ก่อนเวลา 3 คู่ คู่ที่ 1 จิงโจ้เงินชอชายแดนปะทะเดือดกับประกายพฤกษ์สิทธิราชสีห์ 33 กิโลกรัม 3 ยก คู่ที่ 2 ถึงพันสอผู้ใหญ่บุญชวนหมัดสั่งจากเหมืองแร่ปะทะปราบศึกสอครูโจ้ขุนเข่าจากทับสแก่ 40 กิโลกรัมชก 5 ยก คู่ที่ 3 สายฝนชอชายแดนนินจาสาวจากหุบผากปะทะความโหดความน่ารักกับเพชรน้ำหนึ่งลูกทับสแกสอครูโจ้น้ำหนัก 51 กิโลกรัมชก 3 ยก พบกับมวยในรายการชก 5 ยก 16 คู่ คู่ที่ 1 น้องสายชอชายแดนปะทะเดือดภัทรพลสิทธิ์ปู่ยาวน้ำหนัก 28 กิโลกรัมใครจะอยู่ใครจะไปรู้กัน คู่ที่ 2 เพชรทับสแกสอผู้ใหญ่บุญชวนคนไม่ยอมคนปะทะมังกรทองสิทธิพรหลวงพ่อนาคน้ำหนัก 22 กิโลกรัม คู่ที่ 3 คีรีขันธ์ชอชายแดนห้ำหันก้องเกียรติสอเทียนทองสิทธิปูทองน้ำหนัก 19 กิโลกรัมใครจะอยู่ใครจะไปใครจะร้องหาพ่อหาแม่เดี๋ยวรู้กัน คู่ที่ 4 ขาวผ่องสอทุ่งกอกปะทะจังโก้สอเทียนทองน้ำหนัก 53 กิโลกรัม คู่ที่ 5 เพชรมรกตลูกทับสแกห้ำหันแก้วนาคีสอเทียนทองน้ำหนัก 41 กิโลกรัม คู่ที่ 6 เงาะป่าชอชายแดนขุนศอกอำมหิตปะทะเก่งกล้าอยุทธนาขุนเข่าอำมหิตน้ำหนัก 50 กิโลกรัม คู่ที่ 7 บัวขาวสอสกุลเพชรแลกกับเหล็กเพชรสอทรายแดงจอมโหดจากอันดามันระนองน้ำหนัก 23 กิโลกรัมประเภทใครจะร้องกลับบ้านเดี๋ยวรู้กัน คู่ที่ 8 หยาดเพชรสิทธิ์ครูโจ้ปะทะเดือดเพชรมณีพรหลวงพ่อนาค 37 กิโลกรัม คู่ที่ 9 อนุสรณ์ชอชายแดนขุนศอกอำมหิตปะทะโหดมันหากับพงศกรสอวาสนาขุนเข่าเขย่าขวดดูคู่นี้แล้วไม่ผิดหวังขอบอกใครเป็นโรคหัวใจห้ามดูเด็ดขาด คู่ที่ 10 ธงรบสอผู้ใหญ่บุญชวนปะทะเดือดยูโรอวัฒนาน้ำหนัก 48 กิโลกรัม คู่ที่ 11 ปรากัดสิทธิพรศักดิ์ท้าชนราชสีสิทธิราชสีน้ำหนัก 60 กิโลกรัม คู่ที่ 12 หนึ่งพยัคฆ์สอสกุลเพชรปะทะเดือดทับจากเล็กศูนย์กีฬาทรายแดงจอมฝีมือจากระนอง คู่ที่ 13 น้องแนนชอชายแดนกระบือดื้อยาจะขึ้นมาบทขยี้กับเซียนสิทธิ์ครูโจ้น้ำหนัก 50 กิโลกรัม คู่ที่ 14 เผด็จศึกโชคชัยมวยไทยขึ้นมาแลกความมันกับเพชรนครสิงห์สัตวัตแบบใครจะอยู่ใครจะไปเดี๋ยวรู้กัน รองคู่เอกเจ้าสมุทรสอวาสนาปะทะความมันกับเหนือปัตตภีสอเทียนทองน้ำหนัก 50 กิโลกรัม คู่เอกนำรายการสินสมุทรสอวาสนามวยดีมวยดังคนรู้จักทั่วประเทศจะขึ้นมาแลกความมันกับเพชรรุ่งสอทรายแดงจอมโหดจากอันดามันระนองน้ำหนัก 50 กิโลกรัม โปรโมเตอร์จัดการแข่งขันโดยผู้ช่วยโชคของอ่วมประกบคู่มวยโดยทีมงานชอชายแดนประธานจัดการแข่งขันโดยนายกวิจิตรตังคณากุลนายกเน่ง กำนันธีรศักดิ์ทีคายุวัฒนากำนันหมู ผู้ใหญ่วันละภาชูแก้วผู้ใหญ่บุญชวนหงอ่วมหรือผู้ใหญ่นุ้ยสารวัตรพงพันธ์สีทองคำหรือสารวัตรอ๋อ อย่าลืมอย่าพลาดพบกับมวยดีมวยมันศึกการกุศลวัดทุ่งตะแก้ววันที่ 7 กรกฎาคม 2560 เริ่มการแข่งขัน 20 นาฬิกาเป็นต้นไปการเดินทางสะดวกปลอดภัยที่จอดรถกว้างขวางสนุกมันฮาแน่นอน
นักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีตีฝ่าทัพตองอูตายหรืออยู ไม่สำคัญคืนนี้จะหลับไหลแหกวงในวงล้อมออกจากกรุงศรีไปเข้าตีเมืองจันทร์